คลิปนี้อยู่กับกิ๊ก สิบห้า นาทีออกกำลังกายลดหน้าท้องในแบบท่ายืนค่ะ ง่ายทุกท่านะคะ มาเริ่ม warm up กันก่อนเลยหมุนแขนก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปดหมุนกลับค่ะไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปดหมุนเอวหน่อยฝั่งนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าฝั่งนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าข้อเท้าหน่อยค่ะไปฝั่งนี้ก่อนหมุนไปเรื่อยๆนะคะ ง่ายทุกท่าค่ะ สบายๆเลย สิบห้า นาทีค่ะ มาฝั่งนี้บ้างค่ะ เดี๋ยวเตรียมตัวแล้วท่าที่หนึ่งนะคะ ง่ายๆเลย ดึงเข่าขึ้นมาพร้อมกับดึงแขนแบบนี้ด้วย นี่นะ แค่นี้ง่ายๆนะคะ ทำพร้อมกัน สี่สิบ วินาทีค่ะ ทำไปเลย พร้อมกันเลย หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกนี่นะคะ ไม่ได้แค่โดนหน้าท้องอย่างเดียวนะ ท่านี้เนี่ยได้ทั้งแขนด้วยทั้งขาด้วยค่ะ คุ้มเลย เกร็งหน้าท้องไว้ด้วยนะคะ ใกล้แล้ว เยี่ยมมากพักค่ะ ดูกิ๊กทำท่าต่อไปนะคะ ในระหว่างที่พักนะ ชูแขนขึ้นมาสุดแบบนี้ค่ะ แล้วก็ แตะไปที่ จะเกือบเกือบถึงปลายเท้าเนาะ ประมาณนี้ ให้ดูด้านข้างนะคะ จะได้ชัดเนาะ ชูแขนสุดเลย แล้วก็มือแตะขา แตะขา แตะขา ถ้าทรงตัวไม่ค่อยดีเนี่ยยืนพิงกำแพงได้เลยนะคะ ไป ท่านี้ก็ได้หน้าท้องเหมือนกัน ท่านี้โดนหน้าท้องล่างนะคะ แขนด้วยขาด้วย ไปค่ะ ลุยต่อ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ไปค่ะ เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก ไป อีกนิดเดียว ขออีกที เยี่ยมค่ะ พักก่อนนะคะ ท่าต่อไปนี่เลย crunch ดึงเข่าขึ้นมา สลับไปเลย ซ้ายขวา ค่อยๆทำ ช้าๆค่ะ หายใจเข้าก่อน ตอนดึงเข่าขึ้นมาหายใจออกค่ะ ไป สลับเลยค่ะ สลับเลย ซ้ายขวา เกร็งหน้าท้องเหมือนเดิมนะคะ เกร็งหน้าท้องไปตลอดเลย ยิ้มไปด้วยกันค่ะ สนุกกับการออกกำลังกายไปด้วยกันค่ะ ไป ดึงขึ้นมา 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 เยี่ยมมาก ดึงเข่าขึ้นมา อีกนิดเดียว พักก่อนนะคะ ระหว่างพักก็ดูที่ทำท่าต่อไปเหมือนเดิมค่ะ Wood Chop ค่ะ ดึงแขนขึ้นมา แล้วก็ลง ประสานแขนขึ้นไป ชูไปสุด แล้วก็ลง ทำทีละฝั่งก่อน เอาฝั่งนี้ก่อนนะคะ ฝั่งนี้ ฝั่งละประมาณ ยี่สิบ วินาทีค่ะ เดี๋ยวกิ๊กบอกจังหวะ แล้วก็มาเปลี่ยนพร้อมกันนะคะ ท่านี้เนี่ยนอกจากได้ในส่วนของหน้าท้องแล้วนะ ได้ในส่วนของแกนกลางลำตัว แล้วก็เอวข้างด้วยค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนนะ โอเค เปลี่ยนฝั่งค่ะ ฝั่งนี้ ไป ไป ไปเลย เยี่ยมมาก ไม่ต้องเหวี่ยงแรงมากเนาะ จะได้ไม่ปวดไหล่นะคะ พักก่อนค่ะ อ่ะ ดูกิ๊กทำท่าต่อไปนะคะ ทีนี้เราจะเตะไปข้างหลังแบบนี้ค่ะ เอาให้โดนหน้าท้องล่างกันดีกว่า ท่านี้ ดูด้านข้างเนาะเหมือนเดิมนะคะ เตะไปข้างหลังค่ะ ท่านี้เนี่ยนอกจากโดนหน้าท้องล่างแล้วนะคะ โดนในส่วนของสะโพกแล้วก็ขาด้วยค่ะ ข้างละ ยี่สิบ วินาทีเนาะ เดี๋ยวกิ๊กบอกนะคะ แล้วค่อยเปลี่ยนพร้อมกันนะ เตรียมตัว เปลี่ยนข้างค่ะ ฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้บ้าง ทรงตัวให้ดีนะคะ ถ้าทรงตัวไม่ค่อยดีเนี่ยยืนเอามือแบบเกาะกำแพงหรือว่าเกาะโต๊ะไว้ก็ได้นะคะ จะได้ช่วยทรงตัวเนาะ จะได้ไม่ล้มค่ะ เยี่ยมมาก พักก่อนค่ะ ต่อไป twist นะคะ twist แบบนี้ก่อนหนึ่ง สอง แล้วก็มือแตะปลายเท้านะคะ หนึ่ง สอง เอามือแตะปลายเท้า มาค่ะ หนึ่ง สอง แตะ เห็นไหม หนึ่ง สอง แตะ แบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง แตะ ไปหมุน หนึ่ง สอง และแตะ แบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง จะเป็นสามจังหวะค่ะ หนึ่ง สอง แตะ แบบนี้ค่ะ ได้ทั้งเอวด้วยนะคะ หน้าท้องล่างด้วย แล้วก็ขาด้วยค่ะ คุ้มมากเลย มานิดเดียว โอเค พักก่อน ต่อไปนะคะ ท่านี้ง่ายๆเลย นี่คือ elbow แบบนี้ค่ะ เอามือแบบนี้ เอาศอกชน ศอกชน ศอกชน ศอกชนเลย มาค่ะ ศอกชน ศอกชนเข่าค่ะ ศอกชนเข่าเลย ไป ไป ทรงตัวให้ดีนะคะ ไป ไปค่ะ ไป ไปต่อ ไปต่อ เยี่ยมมาก หายใจเข้า หายใจออกแบบนี้นะคะ ไป ไป ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา แรงยังไม่ตกเนาะ อีกนิดเดียว อ้าว พักก่อนค่ะ ต่อไป step back นะคะ ก้าวไปข้างหลัง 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 ท่านี้โดนหน้าท้องล่าง แล้วก็ช่วงล่างค่ะ ไม่ต้องรีบเนาะ อ่ะ ค่อยๆทำเน้นโฟกัสนะคะ ไป ไป ก้าวไปข้างหลัง ก้าวไป พร้อมทั้งแกว่งแขนขึ้นมาด้วย ได้ทุกส่วนเลยนะคะ ไม่ใช่แค่หน้าท้องล่างอย่างเดียว แขนขา ก็โดนด้วยค่ะ ไป ไป ไปค่ะ ลุย สู้ๆนะคะ หายใจเข้าออกลึกๆนะคะ อ่า พักก่อนค่ะ ต่อไปค่ะ มา เซตที่สองกลับไปท่าที่หนึ่งค่ะ ดึงเข่าขึ้นมาพร้อมกับดึงแขนลงมาค่ะ แบบนี้ ค่อยๆทำช้าๆค่ะ ลุยค่ะ คลิปนี้เนี่ยทำไม่เร็วมากนะคะ เน้นโฟกัสเนาะ เน้นโฟกัสค่ะ ขออย่างเดียวทรงตัวให้ดี ถ้ารู้ว่าตัวเองทรงตัวไม่ค่อยดี ยืนพิงกำแพงหรือหาแบบเกาะอะไรไว้ใกล้ๆที่แบบรับน้ำหนักตัวเราได้นะคะ เกาะโต๊ะเกาะอะไรอย่างเงี้ยที่มีความแข็งแรงนะคะ ยืนทำก็ยืนพิงกำแพงได้เลยค่ะ ไป หายใจเข้าออกลึกๆ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องนะคะ อีกนิดเดียว เยี่ยมมากต่อไปค่ะ toe touch ค่ะ มา แตะ แตะเลย แตะ แบบนี้ค่ะ มือแตะขา เตรียมตัวค่ะ ไป ช้าช้าช้าๆถ้าทรงตัวไม่ค่อยดียืนพิงกำแพงนะคะ ช้าๆเยี่ยมมาก หายใจเข้าหายใจออก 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 ไปค่ะ ทำต่อไปเลย แป๊บเดียวนะคะ สี่สิบวินาทีค่ะ เป็นยังไงสนุกไหมเอ่ยเหงื่อกิ๊กซึมแล้วนะ เห็นท่าง่ายๆได้เหงื่อดีมากเลยค่ะ เยี่ยมมากพักก่อนค่ะต่อไปค่ะ crunch ไปดึงเข่าขึ้นมา ดึงเข่าช้าๆสลับไปเลยซ้ายขวาค่ะ เตรียมตัวค่ะ ไปเลยดึง สลับเลย หายใจเข้าออกลึกๆค่ะ อย่างที่บอกนะคะคลิปนี้ ไม่ทำเร็วเนาะ เน้นโฟกัสนะคะ โดนโดนเน้นๆหายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าหายใจออกค่ะ สลับเลย สดชื่นเลยเวลาออกกำลังกายนะคะ เยี่ยมมากค่ะต่อไปมา wood chop ค่ะเหมือนเดิมเลยประสานมือชูสุดนะคะ แล้วก็เหวี่ยงลงมาเบาๆทีละฝั่ง ฝั่งละยี่สิบวินาทีค่ะ ฝั่งนี้ก่อนเนาะ มาค่ะไป ลง ขึ้น ลงช้าๆค่ะ ขึ้น ลงไม่ต้องเหวี่ยงแรงนะ ไป ลง ลงเปลี่ยนฝั่งค่ะไป ลง ขึ้น ลง ไป เยี่ยมมาก ไปค่ะ เร็วมากเลยแป๊บเดียว อ่ามาต่อไปค่ะแต่ไปข้างหลังนะคะทรงตัวให้ดีนะ ทีละข้างก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาข้างนี้ก่อนเนาะสักยี่สิบวินาทีค่ะทีละฝั่ง ไปค่ะ แน่นอนว่านอกจากออกกำลังกายด้วยกันกับกิ๊กแล้วนะคะการเลือกทานอาหารก็มีความสำคัญค่ะที่จะช่วยปั้นหุ่นเนาะปั้นรูปร่างให้สวยกระชับนะคะ บางคนจะบอกอุ๊ยออกกำลังกายมาตั้งนานเอ๊ะทำไมหน้าท้องไม่ค่อยยุบเลยดูในเรื่องของการทานอาหารด้วยนะคะ อ่าฝั่งนี้ค่ะ พยายามนะคะลดปริมาณในส่วนของน้ำหวานเนาะ หวานมันเค็มนะคะ ลดปริมาณลงมา ระหว่างวันก็ดื่มน้ำเปล่าบ่อยๆนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ เพิ่มผักเข้าไปในมื้ออาหารเยอะขึ้นเนาะ จะได้ช่วยในส่วนของการขับถ่ายด้วย พุงก็จะได้ยุบนะคะ อ่า มา ต่อไปนะคะ twist ค่ะ twist ไป หนึ่ง สอง สาม เหมือนเดิมเนาะ หนึ่ง สอง สาม ช้าช้า twist ฝั่งนี้กันค่ะ หนึ่ง สอง สาม ฝั่งนี้ หนึ่ง สอง สาม ไป หนึ่ง สอง สาม ค่ะ ไป หนึ่ง สอง สาม ได้เอวด้วยนะ หนึ่ง สอง สาม ไป หนึ่ง สอง สาม หน้าท้องล่างก็โดนค่ะ หนึ่ง สอง สาม ขาด้วย หนึ่ง สอง สาม แขนก็เล่นอยู่นะ คุ้มมากค่ะ ได้ทุกส่วนไป หนึ่ง สอง สาม ไป หนึ่ง สอง สาม อีกที <laughs> โอเค แถมนะคะ แถม ต่อไปนี้ to elbow ค่ะ มา ตั้งศอก ดึงเข่า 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 ขอให้ชนศอกเลยเนาะ มา ตั้งศอกก่อน ดึงเข่าขึ้นมาค่ะ ให้ชนศอกเลย ให้ชนศอกเลย ไป ไป เยี่ยมมาก อีกนิดเดียวนะ เดี๋ยวท่านี้แล้วก็ไปอีกท่านึงก็จะคูลดาวน์แล้วค่ะ เห็นไหม สิบห้า นาทีเร็วมากๆเลย นี่ได้เหงื่อแล้วนะคะ เหงื่อกิ๊กท่วมลงมาแล้ว สดชื่นเลยค่ะ พี่ๆน้องๆทำแล้วเป็นยังไงกันบ้าง สดชื่นไหม ได้เหงื่อดีหรือเปล่า ก็มาคอมเมนต์กันได้นะคะ กิ๊กอ่านทุกๆคอมเมนต์เลยค่ะ ตอบกลับด้วยนะคะ เยี่ยมมาก ต่อไปค่ะ อีกท่าหนึ่ง step back ค่ะ ก้าวไปข้างหลัง ปุ๊บ ปุ๊บ แค่นี้เอง แล้วก็แกว่งแขนด้วย โดนทุกส่วน หน้าท้องขาก้นแขนโดนหมดค่ะ คุ้มมาก คุ้มอย่างนี้ทำไปด้วยกันค่ะ อย่างที่บอกไม่รีบเนาะ คลิปนี้เน้นโฟกัสนะคะ ค่อยๆก้าวไปค่ะ ก้าวไป แกว่งแขน แล้วก็ก้าวไปค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆ เดี๋ยวจะได้พักคูลดาวน์ยืดกล้ามเนื้อด้วยกันแล้วค่ะ อีกนิดเดียว สิบห้า นาทีว่าไม่ได้นะเหงื่อฉ่ำนะ เหงื่อลงมาหน้าเลยค่ะ ไป แป๊บเดียว จะครบแล้ว เยี่ยมมาก อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ cool down ด้วยกันกันค่ะ มา ยืดกันค่ะ เป็นยังไงคะ เล่นง่ายๆอย่างนี้เนี่ย ว่าไปใจเต้นตึกตักอยู่นะ ได้เหงื่อสดชื่นมากเลยค่ะ มาฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้บ้าง หายใจเข้าออกลึกๆนะคะ หายใจเข้าออกลึกๆ เยี่ยมมากอ่ะ ด้านข้างหน่อย ไปค่ะ สบายๆอ่ะฝั่งนี้บ้างค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆ ยิ้มไปด้วยกันค่ะ จะครบแล้ว อีกนิดเดียว อ่ะขาบ้างค่ะ งอข้างหนึ่งยืดข้างหนึ่งเอามือแตะปลายเท้านะคะ เหงื่อจะหยดลงพื้น <laughs> ต้องรีบเอามือปาดก่อนนะคะ ปาดเหงื่อกันเลยทีเดียว อ่าสบายเลยเนี่ย ตรงนี้ที่มันตึงๆนะคะ จะยืดเลย อีกฝั่งนึงค่ะ ฝั่งนี้เดี๋ยวแป๊บนึงก็ครบแล้วนะคะ มายืดไป สบายตัวเลย ยืดกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกายนี่ยิ่งสบายตัวเลย กลางคืนก็หลับสบายด้วยนะคะ สดชื่นสุดๆ มาเก่งมากเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เย้